ผมมาถึงสวนนี้นะครับ ชื่อว่าสวนทรายทอง เปิดให้เข้าชมฟรี อยู่ที่เชียงใหม่นะครับนะบ้านขุนช่างเคี่ยงมาจากทางดอยปุยนะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูข้างบนเนี่ย เนี่ยโอ้โห สวยจริง ๆ อันนี้คือวิวเลย นี่ได้วิวเลย สวยมาก โอ้โห สวยที่สุด นี่ สวยมากนี่นักท่องเที่ยวนะ นี่รีวิวเลยนี่ เจ้าของสวน มีชุดให้เช่าด้วยให้ใส่ด้วย ให้ถ่ายรูปด้วย โอ้โห สุดยอดเลย นี่นะ นี่ นี่เจ้าของ เอ่อมีกาแฟด้วยนะครับ โอ้โห มีเยอะแยะเลย มีขนม มี โอ้โห มีไวน์ด้วย โอ้สุดยอดนะ สวยมากนะ นี่ ดูเจ้าของกำลังทำกาแฟ เพื่อนๆคนไหนดูแล้วก็มาเที่ยวได้นะครับที่นี่ นะ สวยนะ นี่ นี่ นี่มีรถด้วย โอ้โห สวยมากครับ มีหัวใจสวยมาก นี่อันนี้อยู่กลางป่านะครับ ไม่ใช่อยู่กลางเมืองนะ เนี่ยให้ดูรอบๆเนี่ยกลางป่าเนี่ย
我太古住这样。
นี่มีอันนี้ด้วยนะ เป็นไม้นะนี่ นี่
这就不好。
นี่สวยมากนะ แล้วก็มีชุดอยู่ข้างหลังด้วย แล้วก็ข้างบนก็เป็นที่ถ่ายอันนี้ด้วยนะ วิวสวยมาก แล้วก็อันนี้เป็นดอกไม้ โอ้โห สวยจริง ๆ นะครับ อันนี้บอกสวัสดีปีใหม่ด้วยนะหกสิบหกโอ้โห สวยมาก แล้วก็ยังมีน้ำไม้อีก โอ้โห นู่น ยังมีวิวสวยๆนู่นนะ เดี๋ยวจะไปให้มีที่นี่มีสตรอเบอรี่ด้วยนะ นี่ต้นสตรอเบอรี่ยินดีต้อนรับ นี่ นี่มีมีผักด้วย ผักผักดอยเนี่ยนะ นี่มีดอกด้วย นี่ สวยมาก โอ้โห มีสตรอเบอรี่ด้วยนะ แดงๆเลยนะ นี่ อันนี้คือน้ำไม้ อ่า อันนี้คือน้ำไม้นะเนี่ยโอ้โห นี่นี่กลางป่าเลยบ้านขุนช่างเคี่ยง จังหวัดเชียงใหม่ มาเที่ยวได้ ขบวนสูงเกินไม่ไปให้ดูวิวอย่างนี้ โอ้โห สวยมากหนึ่งพันสี่ร้อยเมตรสูงจากระดับน้ำทะเลนะ เออ โอเค